สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
ะ WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง
SEVENTEEN
ทำนาที่ทุกคนรอคอย
มาแล้ว
ว้าว
เออตรงนี้ใส่ชุดหม้อห้อมมา react เพราะว่าทำนา
ก็ไม่ได้คิดขนาด
ทำนะ แต่
เออ
นั้นพวกเรา
เราเป็นควายไปแล้วนะปก
ใช่แล้วปกทุกคนเห็นหน้าปกหรือเปล่า
มันคือน้องควายเมาเมานะทุกคน
ใช่ เป็นอีก อี พี หนึ่งในตำนานที่ทุกคนอยากดูแล้วก็อยากให้เราทำมาก
จริง จริง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการกลับมารวมตัวกันสี่คนในการดู Going
มึง
เอ้ย
ในหลากหลายหลายปีแสงละ
มึง มันนานมากแล้วที่เราไม่ได้นั่งดู
เออ
นานมาก
ด้วยกันมึงสอง
จริง
นาน
คนคือบ่อยอยู่หลังๆอ่ะอุ้ยทุก
จริง
จริงนานมากทุกคนแล้วก็คิดถึงด้วยแล้วรู้สึกว่าเป็น
คน จริง
อี พี แห่งตำนาน
ใช
ใช่ทุกคนอยากให้เราทำมากอัน
่
ก็เลยต้องมากันสี่คน
นี้ ต้องมา
ใช่
ใช่จ้ะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะก็อย่าลืม
แหละต้องมาแหละ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราเนี่ยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับถูกต้องครับแล้วนะ WatchWhy มี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
และเรายังมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ
Super Thanks จ้า
เย
ฝากกดให้กำลัง้ใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks นะครับ และที่สำคัญนะครับผม
ครับ
อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook ผม
Facebook ใช่แล้วก็ที่ทุกคนรู้กันนะคะสอง อี พี เจียต่อเนื่องก็คือมาสองสัปดาห์ต่อกันนะจ๊ะ
ใช่
จ้ะ
ไปจ้า
ค่ะผม แล้วนะครับ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ
ใช่จ้าทุกคน
เออ สนุกมากสมแล้วที่ทุกคนบอกว่าเป็น อี พี ในตำนาน
จริงนี่รู้สึกว่ามันจะหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราไม่ได้ขึ้นไปสักที
ตลก ใช่
จริง
อากาศเริ่มจะร้อนหรืออะไรต่างๆพยายาม
จนคุณวอนอูเริ่มหาข้อดีจากการ พยายามบอกว่า
หาข้อดีให้เราอยู่ตรงนี้
ดำน้ำมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
มึงอะทุกคนดำแบบใช้ไม่ได้นะ
ใช่
มึงคือแบบ
สเปะสปะบอยมาก
เป็นหย่อมอะปกติคือเขาจะแบบเป็นแถว
ใช
อันนี้คือ
่ ใครอยาก
เป็นหย่อมหย่อม
กะลิสุ่มแบบ
ทำตรงไหนก็ตรงไหนตรงนั้นไป
กาลิซุ่มเป็น feel เช่านาชาวบ้านแต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะไถคืนทั้งหมดแล้วก็เริ่มใหม่แล้วกันเอาคอนเทนต์เฉย
ใส่คืน เอาคนนี้
ปักพุ่มไม่เท่ากันด้วยประเด็น
ๆไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
หาทำอยู่ทุกคน
จริง
หาทำอยู่
ฉันชอบความแบบปักล้อมเพื่อนอะ <laughs> คือนั่งอยู่มีคนนึงอยู่ตรงจุกตรงกลางแล้วเพื่อนก็คือใช่ออกมายังไงเอ่ย
แล้วก็ปักล้อม ยูจะเหยียบกล้าไม่ได้
ใช่
เอ็นดูอ่ะสนุกอี
ใช่ทุกคน
พีหน้าตลกแน่คือรอบที่แล้วอ่ะฉันขอไปว่าฉันคิดถึง SEVENTEEN ร้องเพลงใช่ไหม
อืม
น้องก็แนะนำมีเยอะมาก
อันนี้มีมีร้องเพลงเหมือนกัน
เขาบอกว่าทำนาสนุกมากพี่แล้วก็ อี พี ร้องเพลงอยู่ อี พี ที่สิบห้า
อ่า มีคาราโอเกะไงเพราะตะกี้เนี้
ไม่คาราโอเกะ
เพราะ
ยมี
ขำชัวร์
ว่ามัน
มีมาแล้ว
challenge ไง
เจอ
แต่
ทุกคนต้องพยายามเอาตัวเองออกมาจากนาให้ได้
แน่
จริง
ตอนเนี้ย ก็เลยต้องสู้
ทุ่มเทสุดกำลังแน่นอน
ใช่
ฉันเข้าใจมาแน่
จริงทุกคนตลกแน่นอน
เธอสนุกมาก และแบบว่า คือเวลาเขาเล่นเกมอะเขาจริงจังไม่ว่าจะเป็นเกมอาซาโนโนอะไรเงี้ย ก็คือแบบ
เนี่ยคนเยอะสนุกอะ
เออ แต่พอแต่พอแบบวงเล็กๆเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อเพราะอะไรทำท่าอะไรอย่างไงอย่างงี้เออเออใช่
ใช่ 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 ดูบ่อยๆแล้วก็เข้าใจแหละเพราะเหมือนแบบเล่น TikTok แล้วไปเจอเขาอธิบายว่า เขาอธิบายกฎกฎกติกาอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่า
เกมเกาหลีอะเหรอ
SEVENTEEN เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
มึงแล้ว SEVENTEEN ชอบคิดเกมเองด้วยไง
เออ จริง
ใช่
แล้วเขาก็คือสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองอย่างเงี้ยทุก
สร้างกฎ
create เกม
คน
เกณฑ์
เองสร้างกฎเกณฑ์เอง
แล้วเกมเขาสนุกทุกอันเลยเนอะเออตลก
สนุกทุกอันยิ่งเกมพวกวงเล่าสนุกมาก
จริงทุกคน
แล้วเมาเมาก็คือสติดีกันมากเลยนะ
เพลินมาก
จริง
จริงแล้วเขากินมักโกลิ
จริง
พี่อ้อมอย่าถามว่าเขากินจริงไหม SEVENTEEN กินจริงแน่นอน
อยากกินอ่ะ
ถึงถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ถึงขั้นเป็นโฆษณา
ไม่แต่ข้างบนน่ะเห็นเป็นมักกะลีแล้วเพราะว่ามุมกล้องมันจับ
เออใช่เป็นสีขาวขุ่นๆอะ
มึงอยากกิน
ลินจกา
เทออกมาจากกาโอ้ย
เหมือนจะคิดถึงแบบสาโทบ้านเรานะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านเราอ่ะกินกลางแดดอ่ะก็คือตายอย่างเดียว
อืม ตุยอาจจะตุย
บ้านเรา
ตุยตุยเย
เย่
บ้านเรากินไม่ได้นะคะ
่
ใช่
กลางแดด
ร้อน
ตุย
นะคะ
มาก
เย่
ร้อนทั้งภายในภายนอกช็อกค่ะ
จริง ใช่น่าจะตายอะ <laughs> ตายคานานะ
น่าจะช็อกน่าจะช็อกคาดาเป็นข่าวดัง
จริงค่ะ
ค่ะนะ
สิ้นชื่อ WatchWhy Channel
เออ
จริงทุกคน
พาดหัวใหญ่แน่นอนนะคะทุกคน
จริงเธอแล้วก็คือว่าเห็นนะข้าวโพดอ่ะข้าวโพดต้มอ่ะเธอแล้วมันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวอ่ะแล้วแบบว่าชุบน้ำเกลืออย่างเงี้ย
น่ากินเนาะมัน มึงแต่วันอูเหมือนพาจริง
มันไม่ได้กินนานหรอก
จริง
ใส่พอบินนี่สีเหลือง
หล่อบินนี่สีเหลือง
เหมือนพามาก
ใช่แต่เขายังรออยู่
แต่ฉันอยากเอฟกางเกงน้องแปด
มึง
อุ้ยที่เตยชอบอะไรแบบนี้นะ
ชุดน้องแปดน่ารักมาก
เก่งดูใส่สบายมาก
ดูใส่สบายอะ
เป็นชุด feel เหมือนแบบอาจุมมาที่แบบว่า
ใช
อาจุมมา
ที่เวลาไปต่างจังหวัดแล้วเขาไปทำคอนเทนต์กันอะ
อยู่แบบ
แม่พี่ซออ่ะ
แต่งตัวอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เหมือนตลาดนั้นที่เราไปกันไง
เออเออใช่ใช่
ตลาดของมือสองอะมีชุดอาจุมมาแบบนี้
ตลาดมือสอง
มันเป็น feel แบบวินเทจไง
เลย
ใช
แบบดูแบบ
วินเทจวิว
่
วินเทจวินเทจ
เอยแต่ว่ารู้เลยว่ามันใส่สบาย
แต่คือน้องแปดใส่แล้วคือ
จริง
match มากชมพูทั้งตัวถุงเท้าเสื้อหมวก
เนอะเออตั้งแต่แบบ
และเป็น
คิดถึงตำนานที่น้องแปดสร้างไว้บนเครื่องบิน
ตัวเท้า
เออชุดสี
เออ
เขียวสะท้อนแสง
เขียวสะท้อนแสง
ใครจะมองไม่เห็นบ้างเอ่ย
จริง
ต้องโดดเด่น
น้องแปดก็คือผู้สร้างตำนานด้วย costume มาแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้ง
จริง จริงชอบมากนะทุกคน
เออ ขำมากแล้วเขาแล้วเขาก็คือเขาดูแล้วเขาเต็มที่คือ ดำริของวันของอูจีว่าอยากดำนาก็จัด
อูจี
ได้
เออจัดให้
ให้เลยค่ะ
เลย
เลย
แล้วคนก็ถาม
แต่ว่าพีดีเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าทำตามที่ request อยู่
ใช่
ใช่ใครใครพูดอะไรมาก็เก็บเก็บไว้เดี๋ยวก็มาอะไรแบบนี้
นะ จริงเก็บมาเป็นคอนเทนต์
ถึงถึงถึงขั้นต้องมาตามหาว่าใครเป็นคน request ทำนา
อืม ใครเป็นคนพูด
อันนี้คือปีเท่าไหร่วะ
สองพันยี่สิบเอ็ดไหม
สองพันยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
น่าจะยี่สิบเอ็ดนะถ้า
ประมาณนี้
เออก็ว่า
จำไม่ผิดนะทุก
ใช่
ดูใหม่ๆอยู่นะดู
คนเออ
เพราะเพราะว่ามันเป็น มันมีเพลงฮีโตริจะใช่ไหมเอ้ย Lady for Love
ไม่ทันได้ตั้งใจฟังเลยมัวแต่ขำ
Lady forever
เออ
อืม
ไม่รู้
สักอย่างแล้วนะทุกคน
นั่นแหละทุกคน
พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันแต่รู้พูดเลยว่า
บางทีเราก็พูดไปเรื่อย
ออกตัวก่อน
พูดเลยว่าแต่ว่าเราพูดเลยว่า
จริง
joy มาก
จริง
จอย
เธอขำมากดีเคก็คือเป็น เอ็ม วี พี ของของวาไร
เขาเขา
ชอบมาก
ตี้
เขาเป็นแบบ
เลยอ่ะ
เขาสนุก
เซนส์วาไรตี้จริงๆอะคือแบบพูดอะไรมาก็ตลกอะ
เนาะ จริง
เปล่าแค่เปิดมา
acting ใหญ่
เปิดมาก็ล้มก่อนคนแรกอะ รายการยังไม่เริ่มแบบสามนาที
คือแค่เพิ่งแค่เพิ่งเดินลงนะ
คือได้ airtime แล้วนะ
ก็ได้แล้ว
เขาเล่นเล่นเกมเก่งเล่นเกมเก่ง
คิดมาละ
แล้วหาเก่งหากล้องเก่งคือโดนบินมาก็เอาไว้ก่อน
ใช่
เอาไว้
นะทุก
เออ
ก่อน
อย่างอะ
เขาได้ตลอดคนเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆเป็นตัวจี๊ด
จริง ต้องให้ต้องให้จริง
เป็นตัวจี๊ดของวง
เล่นเกมเก่งมากวงเนี้ย
จริง
สู้กันขาดใจสุด
จริงและ SEVENTEEN แว่วๆว่าจะมีคอนอีกแหละทุกคน
โอ้ยปลายปีนี้หรือเปล่า
หุย
เจอกัน
ยังไง
ครั้งนี้ฉันจะไม่พลาด
แน่ ช่วยจองบัตรด้วย
เออ
น้องบอกว่า
<laughs> ไม่รู้แหละ
ให้หนูได้ก่อนพี่
เจอแน่
นะ
ใช่
ฉันจะไม่พลาดแหละ
ไม่พลาด
ดอยเดยอะไรก็ต้องมาก่อนตอนเนี้ย
ถูก
จริง
เพราะรอบที่แล้วจริงๆเกือบจะไม่พลาดแล้วแต่งงขายบัตรเนี่ยงงมาก
จริงแล้วก็ไปขายหน้างานหน้าโมโหมาก
เออคนเขาก็ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวนะ
ไม่ มันนั่งเช็คบัตรนะทุกคนพูดเรื่องนี้โมโหอีกแล้ว
ไม่คือ จริงนี่คือดูจริงๆนะ
แล้วแม่งขึ้นหมด
ไม่ยอมให้ขายใช่
แต่ถึงเวลาไปขายหน้างาน คือต้องการอะไรอ่ะ
เออ
แล้วใครจะ
แล้วจะให้กูออกจากบ้านตอนนั้นมันก็ไม่ได้
แล้วใครขับรถไปทันน่ะโอ้
จริงแม
จริงโมโห
่ แกอย่าทำแบบนี้ได้ปะ
เออ เราอยากดูด้วยประเด็นอ่ะ
ใช่แต่รอบนี้เดี๋ยวจะตั้งใจจองให้ทันนะทุกคน
ฉันจะไปซ้อมเต้นอาจูไนส์ให้กับพวก
จริง
เอ
เขา
ฉัน
เออ
อ
ว่าสนุกแน่นอน
จริงทุกคน
จริง
กว่าจะถึงตอนนั้นฉันก็จะทำ going ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
จริงทุกคน
จริงเดี๋ยวซื้อบงรอเลย
ทุกคน เอ
เออ
เออ
อซื้อเก็บ
เป็นแบบเป็นแบบตัดตัดไม้ข่มน้ำนึกออกปะแบบว่าต้องมี
บงเขาสวยงามตลอดนะ อืมต้องมีไว้ก่อน
ต้องมีไว้
ไว้ก่อน
จะได้ไปใช่
ก่อน
ถ้ามีปุ๊บเราจะเราจะได้
ไหม
เราจะได้ไป
ตั๋ว ถือเคสนี้
เออ
ถูก
บง
จนมี
เพราะว่าบง
สวย
บงกี่อันแล้ว
งงเหมือนกัน กูก็งงเหมือนกัน
ตอนไฟดับไม่เป็นไรนะไม่ต้องเรียกเรียกช่างมาซ่อมนะคือเปิด
เปิดบง
ไม่ต้องเปิดบงทุก
วงก็คือสว่าง
เปล่าไม่ถ่านไม่มีที่บ้านถ่านไฟฉายไม่มี
อัน
อ๋อ
เศร้าไปกว่าเดิม
เศร้า
ไม่มีถ่านไฟฉาย
อะไรอะงงเวอร์นะคะทุกคนลาดีกว่า
จริงคน เดี๋ยวรอดูอี
ลาเดี๋ยวกันเดี๋ยวติดตามในอีพีสิบห้าจ้ะสัปดาห์
พี หน้าตลกแน่นอน
ขำชัวร์ขำชัวร์
หน้า
จริง
เจอกันจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยไม่กิน
มายังอ่ะ
นี่ออกมาได้ยังอ่ะ